รู้ไหมท๊อป Bitkub กับพี่ป้อมภาวุธเนี่ยเคยให้ Bitcoin พี่ก้องด้วยนะครับ แต่พี่ก้องมองไม่เห็นโอกาส ตอนนี้ทิ้งไว้ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ย้อนกลับไปนะครับ หลายปีที่แล้วเลย วันนั้นน่ะเห็นท็อปยังเด็กๆอยู่เลยฮะ ยังไม่ได้ตั้ง Bitkub เลย มากับป้อมภาวุธเป็น speaker ที่งานงานหนึ่งเขาก็มาเล่าให้ฟังไงว่า Bitcoin มันคืออย่างนี้นะ มันสามารถโอนให้กันแบบนี้นะ มี wallet ด้วย วันนั้นแจกเลย ก้องเนี่ยมันโอนให้กันได้ด้วยนะ โอนมาให้ผม แล้วผมลองโอนต่อดู เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่สนใจไง อะไรก็ไม่รู้เล่นอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นสนุกเลย มาวันนี้ไง เห็นบอกว่าราคา Bitcoin เพิ่มขึ้นสูงแบบนี้ โอ้โห BTC ขึ้นแบบนี้ แล้วก็ Bitcoin ขึ้นแบบนั้น มันทำให้เห็นว่าบางทีโอกาสเนี่ย ถ้าความสามารถเนี่ยเรามีไม่ถึง เราก็ไม่สามารถมองที่จะเห็นมัน แม้ว่าเขาจะยัดเยียดใส่มือเราแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นครับ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง หาความรู้ในทุกๆวัน ยิ่งเปิดความรู้ให้เรามากเท่าไหร่ครับ เราจะยิ่งสามารถหาโอกาสให้กับตัวเราได้มากเท่านั้นครับ ถ้าอยากจะมีความรู้และโอกาสมากขึ้น ฝากติดตามพี่ก้องด้วยนะครับ